ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่ 200มีชื่อตอนว่าปฏิกิริยาของแต่ละบุคคล ในระหว่างเดียวกันกับตอนที่ได้ตัดสินใจวางกลยุทธ์กับมิลิม มิลิมก็ได้กล่าวว่าเธอจะใช้ดาโกโนวาเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอ ภายใต้การบังคับของการโจมตีที่อันตรายอย่างยิ่ง สมควรที่จะเรียกว่าเป็นเวทมนต์แห่งการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ และเธอก็ได้บอกกับริมูรุว่าเธอจะปล่อยมันใส่ริมูรุและเธอก็ยังเคยบอกด้วยว่าเธออยากแสดงให้ริมูรุได้เห็นตั้งนานแล้ว และชิเอลก็ดูสนใจมันด้วยริมูรุจึงได้ยอมรับข้อเสนอแนะของมิลิม ริมูรุก็คิดว่าเขากำลังจะตายแน่ๆ ไม่เขาก็จะพูดจริงๆ ว่าเขากำลังจะตาย ไม่สิเขาพูดจริงๆริมูรุก็หวังว่า เธอจะพูดถึงว่ามันเป็นเวทมนต์แบบไหน มิลิมไม่ได้อวดสิ่งนี้ว่าเป็นเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอโดยเปล่าประโยชน์ริมูรุก็แค่หยุดเวลาดังนั้นริมูรุจึงปลอดภัยเนื่องจากริมูรุได้หนีออกมาได้ทันท่วงทีแต่ว่าดิอาโบก็อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเพราะว่าเขาได้สูญเสียร่างกายของเขาไปครึ่งหนึ่ง ริมูรุก็คิดในใจว่าโอ้เขาก็ทำเหมือนว่าเขาจะตายและฉันก็ควรจะทำอย่างไรกับเขาดี ริมูรุไม่สามารถเยาะเย้ยมิลิมได้อีกแล้วตอนนี้ริมูรุก็ได้เห็นเธอในมุมมองใหม่แต่ผลที่ได้ก็คือมิลิมทำให้ตนเองน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นต่อหน้าลูเซีย มิลิมก็ได้ยิงดาโกโนวาเพื่อจะฆ่าศัตรูที่พบเห็น ซึ่งนั่นก็คือตัวริมูรุจากนั้นเธอก็ได้กลับมาช่วยลูเซียจากนั้นเพื่อที่จะให้ลูเซียคิดว่าตัวริมูรุได้ตายไปแล้วริมูรุจึงได้ยกเลิกบาเรียความเจ็บปวดนิรันดร์ ที่หลอกหลอนลูเซียอยู่ด้วยวิธีนี้มิลิมจึงได้ประสบความสำเร็จในการทำให้ลูเซียเชื่อใจเธอและแทรกซึมเข้าไปในฐานที่มั่นของศัตรูขณะที่ริมูรุได้ซ่อนตนเองและเพื่อที่รอสัญญาณจากมิลิมริมูรุก็ได้หลบเข้าไปอยู่ในความมืดด้วยการ teleport เมื่ออยู่ในที่สงบริมูรุก็เริ่มคิดถึงเรื่องต่างๆอย่างแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงในชิเอลริมูรุก็รู้สึกว่า เมื่อไม่นานมานี้เกี่ยวกับความเจ็บปวดนิรันดร์เช่นกันแต่ริมูรุก็เชื่อว่าความสามารถของชิเอลก็เพิ่มขึ้นอย่างมากแต่ตัวริมูรุก็กังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการคำนวณที่ผิดพลาดของตนเองเกี่ยวกับ ขีดจำกัดของการเติบโตของก๊อปตาและริมูรุก็พูดว่านี่เธอไม่คิดว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของก๊อปตามันจะผิดปกติไปหน่อยเหรอเขาก็เก่งกว่าการคำนวณของเธออีกมากแค่ไหนกัน และค่าเบี่ยงเบนการคำนวณไม่มากเกินไปหน่อยหรือและนั่นก็คือสิ่งที่ฉันรู้สึกกังวลเพราะว่าจนถึงเมื่อเร็วๆนี้ตอนที่ฉันยังเรียกเธอว่าราฟาเอล คำทำนายของเธอก็ยังไม่เคยที่จะผิดพลาด ฉันหมายถึงเท่าที่ฉันจำได้ความผิดพลาดเพียงแค่อย่างเดียวในการคำนวณของราฟาเอล ก็คือธรรมชาติของการโจมตีของเวลโดล่า ถึงกระนั้น เธอก็คาดเดาความเร็วในการเติบโตของก๊อปตาผิดมันไม่ใช่เรื่องที่น่าผิดหวังที่มาจากชิเอลหรอกเหรอไม่ว่าก๊อปตาจะเป็นอัจฉริยะขนาดไหนฉันก็ไม่เชื่อเลย ริมูรุก็ได้รู้สึกสงสัยมากๆเขาจึงได้ถามชิเอลและชิเอลก็ตอบว่า
นั่นคือ ในขณะที่ทำการคำนวณตรวจพบข้อมูลที่ลึกขึ้น เป็นผลให้เกิดการเบี่ยงเบนอย่างมาก
ริมูรุจึงได้รับแจ้งข้อความดังกล่าวกล่าวในหนึ่งก็คือเนื่องจากความสามารถของก๊อปตาเพิ่มขึ้นอย่างมากในทางกลับกันความแม่นยำจึงได้ลดลงไม่มันมากกว่านั้นความผันผวนมันไม่ได้เกิดมาจากอารมณ์ของเธอหรอกเหรอ ความคิดมันก็ได้ผุดเข้ามาในใจของริมูรุนี่มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแต่เหมือนกับตอนทำแบบการทดลองยิ่งคุณได้ตรวจสอบคำตอบของคุณมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งตั้งคำถามกับตนเองมากขึ้นเท่านั้นบ่อยครั้งที่คำตอบแรกมันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องกล่าวในหนึ่งสิ่งที่ชิเอลรู้สึกไม่ใช่คนอื่นนอกจากอารมณ์ที่เรียกว่าความวิตกกังวล มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดพลาดทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางอารมณ์เครื่องจักรไม่เคยผิดพลาดเพราะว่าพวกเขาไม่เคยรู้สึกวิตกกังวลหากว่าเครื่องจักรผิดพลาด เหตุผลมันก็อาจจะเกิดขึ้นจาก มีข้อผิดพลาดระหว่างการป้อนข้อมูลหรือว่าเครื่องเสีย เมื่อชิเอลได้พัฒนาขึ้นมาเธอก็ได้รับอารมณ์หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้เข้าสู่สภาวะที่ไม่สมบูรณ์แบบแล้วและเธอจึงได้รู้สึกวิตกกังวลจึงได้ลังเลใจดังนั้นเธอจึงได้ทำผิดพลาดนี่คือการเสื่อมสภาพหรือไม่ นี่เป็นการวิวัฒนาการอย่างไม่มีที่ติชิเอลแม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบแล้วแต่ก็ยังปรารถนาอารมณ์ ทารกก็รู้สึกว่าตนเองมีอานุภาพสูงสุดขณะที่อยู่ในครรภ์ของมารดาแต่ว่าการสูญเสียความรู้สึกนั้นทันทีที่เกิดมาดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกไม่ปลอดภัยและร้องไห้ชิเอลก็เหมือนกับทารกแรกเกิดจากสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับรูปทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ เธอได้ถูกย้ายไปยังภาชนะที่ใหญ่กว่าภาชนะนั้นมันก็ใหญ่มากจนรู้สึกว่าการดำรงอยู่ของเธอเองนั้นมันไม่แน่นอนดังนั้นเพื่อเติมเต็มภาชนะนั้นอารมณ์จึงได้เกิดขึ้นมามากมายแต่ริวรุก็ได้รู้สึกโล่งใจเพราะว่าภาชนะนั่นก็คือตัวริวรุเอง ภาชนะที่บินสั้นหลับรูปแบบที่ไม่แน่นอนของชิเอลก็คือจิตวิญญาณของตัวริโมรุ และเพราะว่าชิเอลได้ถือกำเนิดขึ้นมาในตัวของริโมรุหัวใจของริวจึงรู้สึกมั่นคงอารมณ์ก็เหมือนกับคลื่นมาเติมเต็มรอยร้าวในใจของริโมรุ และกลายเป็นสิ่งเล็กๆเชียวก็ได้รู้สึกงงงวยเมื่อเธอไม่เคยได้สร้างคลื่นแห่งอารมณ์มาก่อนดังนั้นมันก็อาจจะใช้เวลาก่อนที่เธอจะเคยชินกับมันสำหรับตัวริมุรุความไม่สบายใจของเขามันก็เล็กลงเล็กน้อยเมื่อหัวใจของเขามันเติมเต็มไปด้วยกล่าวในหนึ่งก็คือชิเอลก็ได้รู้สึกกังวลแทนตัวริมุรุ และต่อมาริมุรุก็ได้บอกกับชิเอลว่าไม่ใช่ปัญหาก็อย่าไปกังวลกับมัน มั่นใจในตนเองแล้วเธอก็ยังคงวิเคราะห์ต่อไป แม้ในขณะที่อยู่ในสภาพนั้นหากว่าเป็นเธอฉันก็แน่ใจว่าเธอก็สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องแก่ฉันได้เพราะฉะนั้นเชื่อในตนเองเถอะเรามาเติมเต็มซึ่งกันและกันและเธอก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นเชียวก็ได้ซาบซึ้งและพูดว่า
มาสเตอร์
เชียวก็ยังคงนิ่งให้กับคำพูดของริมุรุอย่างไรก็ตามคลื่นแห่งอารมณ์ก็ได้สงบลงเมื่อหัวใจที่บอบช้ำของริมุรุได้ถูกเติมเต็มจากนั้นเชลก็ได้สงบลงเมื่อความหวั่นวิตกกังวลของเธอได้เปลี่ยนเป็นความโล่งใจ และเชลก็พูดอีกว่า
ใช่แล้วพระเจ้าของข้า ทุกสิ่งจะเป็นไปตามความปรารถนาของหัวใจท่าน
ชิเอลก็ได้เข้าใจคำพูดของริมุรุเป็นอย่างดี และในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความมืดมิดเธอก็ได้ใคร่ครวญถึงความหมายของชีวิตของเธอ และบทก็ตัดไปทางเวลกิน เวลกินก็กำลังบินไปสู่บนท้องฟ้าด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อความเร็วสุดๆร่างกายของเธอก็ได้รู้สึกเบาลงและพลังของเธอก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งและจิตใจที่พันกันนางก็ได้คิดกับตนเองว่าอย่างแรกคนคนนั้นคือใครกันแน่เขาคือตัวอะไรเธอผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง คือมังกรที่แท้จริงเธอไม่เคยได้ถูกกระทำแบบนี้มาก่อนเลยบุคคลที่มีจิตวิญญาณเข้ากันได้กับองค์ประกอบของมังกรและร่างกายที่เปรียบได้กับมังกรที่แท้จริงที่ยืนอยู่บนขอบสุดของโลกใบนี้และบุคคลนั้นที่มีพลังจำนวนมหาศาลนั่นก็ได้ยืนอย่างมั่นคงในขณะที่ สามารถดูดซึมซับมังกรที่แท้จริงได้ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถเอาชนะมังกรที่แท้จริงได้ถึง2ตนสิ่งมีชีวิตดังกล่าวสามารถมีอยู่จริงได้หรือไม่ไม่สิมันต้องมีอยู่แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมันมีอยู่จริงอย่างไรก็ตามการที่มันเป็น monster ที่ไม่เหมือนใครที่เกิดขึ้นมาจากคอลเลกชันของ Magic Essence พลังเวทมนต์ที่รั่วไหลออกมาจากเวโดล่าโดยบังเอิญมันเป็นไปไม่ได้แม้ว่าตอนนี้เธอจะมองดูตนเองเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนสภาพของเธอก็ดีขึ้นและมีรูปร่างที่ดีขึ้น เธอรู้สึกว่าระดับพลังงานของเธอก็เพิ่มขึ้นได้อย่างไรกล่าวในหนึ่งก็คือสลามนั่นซึ่งแสดงให้เธอได้เห็นว่ามันมีภาชนะที่เกินปริมาณพลังงานทั้งหมดของเธอ และเวลกินก็คิดในใจว่าไม่อยากจะเชื่อเลยสิ่งมีชีวิตแบบนั้นเท่าที่ฉันรู้จักก็มีเพียงแค่คนเดียว เธอก็ได้คิดต่อไปในขณะที่ยังคงบินต่อไปทั่วทวีปด้วยความเร็วสูงสุด ความเร็วของเธอก็มีความเร็วมาก ยิ่งกว่าความเร็วเสียงหลายสิบเท่า และกลายเป็นวัตถุที่บินได้ ซึ่งได้ปล่อยขึ้นความร้อนอันสูงส่ง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้พัดฝูงของเหล่าเทวทูตสวรรค์ที่อัดแน่นกันอยู่บนท้องฟ้าออกไป ทางเดินวิญญาณที่ผูกมัดของเธอก็ได้ปิดลง ไม่มีอิทธิพลต่อเธอ และนั่นก็หมายความว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้น กับคนที่เธอได้ผูกมัดด้วย แต่เธอก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องนั้น และเวลกินก็คิดอีกว่า คนคนนั้นก็ยังคงไม่ถูกฆ่าตายง่ายๆหรอก และเขาก็กำลังวางแผนทำอะไรอยู่กันล่ะเนี่ย เธอจึงได้แต่ครุ่นคิดไปชั่วขณะ ไม่มีประเด็นที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในตอนแรกเวลกินก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันเลย หรือว่าอย่างที่เธอคิด ตอนนี้เวลกินก็ว่างมาก แม้ว่าเธอจะฝังมันเอาไว้ในความคิดที่ลึกที่สุดของเธอ แต่เธอก็ยังคงอยู่ในหมอกแห่งความสงสัย และเธอก็ติดอยู่ในภวังค์แห่งความคิดของเธอมาระยะหนึ่งแล้ว และเวลกินก็ยังคงทำลายเหล่าเทวทูตต่อไป และต่อมาบทก็ได้ตัดมาที่เทมเพสรายงานดังกล่าวก็ได้ไปถึงผู้บริหารของเทมเพสและพวกเขาก็ได้ตัวสั่นในวันแรกของมหาสงครามการโจมตีของเหล่าเทวทูตหรือว่าทูตสวรรค์ได้ยุติลง และถึงเวลาตอนเย็นเหล่าสัตว์ประหลาดได้เตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง แต่เหล่าทูตสวรรค์ก็ได้ถอนตัวออกไปเมื่อถึงเวลาตอนกลางคืนและนั่นก็เป็นเพราะว่าสำหรับแสงมาจากเทวทูตพวกมันจึงได้เปรียบภายใต้แสงดวงอาทิตย์ และเนื่องจากมันมีความจำเป็นที่จะต้องกิน และการสูญเสียพลังงานอย่างรุนแรง สำหรับพวกอสูรความสงบในช่วงเวลาสั้นๆก็ถือว่าเป็นพรสำหรับพวกเขา ดังนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาของอาหารเย็น รายงานวันนี้มันก็มาจากคนที่กลับมาในช่วงเวลาที่ทหารกำลังพักผ่อนอยู่ ในห้องควบคุมที่จัดตั้งขึ้นภายในเขาวงกตผู้บริหารของเทมเพสก็ได้มารวมตัวกัน จอมมารผู้พิทักษ์ก็ได้มารวมตัวกัน และบางคนก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านริมูรุหายตัวไปจริงๆหรือไม่ คนที่พูดเช่นนั้นก็คือเบนิมาโลหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นเททราซ่าก็ได้ตอบว่าใช่ถูกต้อง ท่านโดนดาโกโนวาของท่านเมลิมเข้าไปตรงๆ สำหรับคำถามของเบนิมาโลเททราซ่าก็ได้ตอบคำถามกลับไปสำหรับคำตอบนั่นความเงียบมันก็ได้ถาโถมเข้ามาในห้อง จากนั้นเททราซ่าก็ได้เริ่มอธิบายสถานการณ์อย่างละเอียด และเบนิมาโลก็ได้พูดต่อ แล้วดีอาโบไปทำอะไรมา ผู้ชายคนนั้นไปไหน เบนิมาโลก็ได้ถามในขณะที่เขาระงับความโกรธของเขาและนั่นก็เป็นความจริงที่ดีอาโบไม่ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ มันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนี้ ดีอาโบเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคนเดียวที่รู้ว่าริมูรุยังคงมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุผลนี้ดีอาโบจึงไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงได้ล้มเหลวในการปกป้องริมูรุแม้ว่าตัวเขาจะอยู่ที่นั่น การไม่เห็นปฏิกิริยาของผู้บริหารมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจสำหรับดีอาโบ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ว่าเขาก็รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามมันก็จำเป็นต้อง ปกปิดการอยู่รอดของริมูรุมามากขนาดนี้ ในกรณีนี้เขาก็ได้ตัดสินใจว่า มันจะเป็นปัญหาถ้าตัวเขาซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตมาจากสถานการณ์เดียวกันกับริมูรุเข้าร่วมการประชุม อย่างไรก็ตามเขาก็คิดว่าเขาจะต้องโดนคำถามนี้ทำไมเจ้าถึงไม่ปกป้องท่านริมูรุเดียโบก็ได้คาดการณ์ว่าคำถามเหล่านั้นมันจะถูกยิงมาที่เขาเดียโบก็คิดว่าถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเบนิมาโลและผู้บริหารคนอื่นๆเขาก็จะไม่สามารถให้อภัยกับตนเองได้แม้ว่าตัวเขาจะต้องฉีกผู้คุ้มกันของริมูรุออกเป็นชิ้นๆเพราะเดียโบคิดอย่างนั้นเขาจึงได้แสดงสถานะปัจจุบันของเขาซึ่งเขาได้สูญเสียร่างกายไปครึ่งหนึ่งให้เททราซ่าและผู้บริหารคนอื่นๆได้เห็นที่เร่งรีบในช่วงเวลานั้นและในขณะที่เขากำลังรักษาตัวอยู่เขาก็ได้ออกจากสถานที่นั้น กล่าวในหนึ่งก็คือการหลบหนีของเดียโบโดยทิ้งประโยคข้อความที่บอกว่าเขาจะจากไปเพื่อสังเกตการไม่ริมสำหรับเนื้อหามันก็เป็นอะไรที่ประมาณว่าฉันได้สูญเสียร่างกายไปครึ่งหนึ่งและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นนักสู้ที่มีประโยชน์ได้และฉันก็จะมีประโยชน์ในการสังเกตการมากกว่า เทสราซ่าและผู้บริหารคนอื่นๆก็เชื่อคำพูดของดีอาโบอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากสภาพของดีอาโบก็แสดงให้เห็นว่าพลังงานปัจจุบันของเขาก็ลดลงอย่างรวดเร็วไม่สิเทสราซ่าก็ดูเหมือนว่าจะสงสัยตัวเขาเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเธอก็ไม่แน่ใจในความสงสัยของเธอดังนั้นเธอจึงได้ตัดสินใจยอมรับเหตุผลของดีอาโบอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาหมายความว่าจะสังเกตการก็คือกลยุทธ์นี้ต้องการให้ดีอาโบส่งข้อมูลจากเมริมไปยังริโมรุดังนั้นดีอาโบก็ยังคงเป็นผู้พิทักษ์ของริโมรุต่อไปในขณะที่อยู่ภายใต้ความมืดมิดเทสราซ่าก็ได้ถอนหายใจ และเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าดีอาโบกำลังดำเนินการแทรกซึมเขาก็แสดงความเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องท่านริโมรุได้เนื่องจากเขาได้รับคำสั่งเขาจึงได้ฆ่าตัวตายไม่ได้ดูเหมือนว่าหน้าที่ของดีอาโบก็คือปลดปล่อยท่านเมริมให้พ้นจากการควบคุมเทสราซ่าก็ได้อธิบายเรื่องที่ดีอาโบได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังแม้ว่าตัวของเทสราซ่าเองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากแต่ก็มีความสอดคล้องกันไม่มากก็น้อยอย่างไรก็ตามเธอก็จำสิ่งที่เธอได้ยินมา เมื่อเธอกำลังตามเขาไปทันใดนั้นดีอาโบก็ได้ตวาดมาใส่ ว่าจะตามเมลิมไปทันใดนั้นเทสราซ่าก็รู้ทันทีเลยว่าดีอาโบก็ต้องอยู่กับท่านริโมรุแน่ๆถึงแม้ว่านางจะรู้สึกสงสัยแต่เนื่องจากนางได้ปล่อยให้ดีอาโบหนีไปนางจึงไม่สามารถอธิบายให้กับคนอื่นๆฟังได้เพราะว่านางก็รู้สึกว่า มันจะพูดตามอัตนัยและมันก็จะสร้างความสับสนให้กับสภาพแวดล้อมได้หากว่าเธอได้เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่แน่นอนเช่นนั้นเทสราซ่าจึงได้พูดตามเดิมที่ดีอาโบได้พูดเอาไว้และควบคุมตนเองไม่ให้ผสมความรู้สึกเข้าไป และความเงียบสงบก็ได้เข้ามาครอบงำห้องควบคุมอีกครั้ง แม้แต่เกลโดและกาบิล ผู้ซึ่งควรที่จะเหนื่อยล้าจากการสู้รบในช่วงกลางวัน ก็ไม่ได้เปิดปากพูดเพราะว่าพวกเขาก็มีสีหน้าที่จริงจัง ผู้มาลาก็มีสีหน้าซีดๆอย่างน่ากลัว และตัวสั่นเบนิมารุเองก็กำลังกำหมัดในขณะที่ระงับความโกรธของเขา ลาโมลิสเองก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะร้องไห้ในขณะที่หันหน้าไปทางพื้น มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่ชิออนซึ่งมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมากที่สุดไม่อยู่ในช่วงเวลานี้ในสถานการณ์เช่นนี้ ในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดว่า ถ้าฉันไปด้วยของแบบนี้ก็คงจะไม่มี คนที่มักจะสงบอย่างโซเอซึ่งไม่เคยโกรธเคืองในทุกสถานการณ์ ก็ได้ทุบโต๊ะด้วยความโกรธในทันใดนั้นเทสลซ่าก็ได้หลับตาลงในขณะที่เธอได้เห็นด้วยกับคำพูดของโซเอ วิธีคิดนั่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ตัวเธอเองก็ได้รู้สึกปวดร้าวเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเทสลซ่าจึงไม่สามารถปฏิเสธคำพูดของโซเอได้ และเธอก็ได้คิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความไร้อำนาจของตัวเธอเอง ในเวลานั้นเซคิออนที่กอดอกอยู่และนิ่งสงบไปก็ได้ยืนขึ้น และเซคิออนก็ได้พูดว่า คนโง่พวกเจ้ากังวลอะไรอย่างไร้จุดหมาย ท่านริมุรุก็คงตายไม่ได้อยู่แล้ว โอ้เทสลซ่า เธอคิดว่าดิอาโบเป็นนักสู้ที่พลังลดลงเพียงเพราะระดับนี้ และเพียงเพราะว่าเขาได้สูญเสียร่างกายไปครึ่งหนึ่งหรือไม่ ตามแนวทางเหล่านั้นเขาก็โง่เขลาที่จะเลิกล้างแค้นให้กับเจ้านายของเขาหรือไม่ ทำไมคุณถึงไม่คิดว่ามันเป็นเหตุผลบางอย่าง เด็กเกินไป ทำไมคุณไม่สังเกตว่าเขาพยายามที่จะหลอกพวกเรา เซคิออนก็ได้ประกาศเช่นนั้นต่อหน้าผู้บริหารในห้องควบคุม เมื่อเขาได้เห็นปฏิกิริยาของแต่ละคนเขาก็ได้พูดต่อ คิดเกี่ยวกับมันอย่างระมัดระวังแล้วรู้สึกว่าตอนนี้พวกเราก็ยังคงได้รับพรการป้องกันจากพระเจ้าของท่านริมุรุอยู่ การเชื่อมต่อถูกขัดจังหวะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเชื่อมต่อนั่นมันได้หายไป ทุกคนก็ควรจะใจเย็นลงแล้วรู้สึกอย่างลึกๆ ทุกท่านก็น่าจะเข้าใจได้ว่าพวกเราก็กำลังถูกทดสอบโดยท่านริมุรุอยู่ และเราก็ไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดที่ต้องพึ่งพาท่านริมุรุในทุกสิ่งทั้งที่ถ้าใครได้บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ถ้าท่านริมุรุได้จากไป คนที่อ่อนแอเช่นนั้นสมควรตายข้าผิดหรือเปล่าท่านเบนิมารุ การพูดทั้งหมดนั่นในลมหายใจเดียวของเซคิออนก็ได้รอคำตอบของเบนิมารุและเทตราซ่าผู้ซึ่งคิดว่าสิ่งที่เซคิออนพูดนั้นมันก็ตรงกับเธอ และมีรอยยิ้มเล็กน้อยผุดขึ้นบริเวณริมฝีปากของเธอไม่ใช่แค่เทตราซ่าเท่านั้นที่รู้สึกแบบนั้น ทุกคนที่อยู่ในห้องเองก็เห็นด้วยกับคำพูดของเซคิออน และเบนิมารุก็พูดว่าน่าเสียนะมันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ท่านริมุรุจะหายตัวไป ไม่ดีเลยที่พวกเราจะพึ่งพาท่านตลอดเวลา เพราะเช่นนั้นเจลโดก็พูดว่าแน่นอนพวกเราก็พึ่งพาท่านริมุรุมากเกินไป ข้าคิดว่าเราควรจะมอบทุกสิ่งให้กับบุคคลนั้นเสมอ พอเกโดพูดจบก็ต่อด้วยกาบิล ถูกต้องแม้แต่ข้าน้อยเองก็รู้สึกไม่สบายใจเพียงเพราะว่าท่านริมุรุไม่อยู่ที่นี่ ในสภาพเช่นนี้ท่านริมุรุก็คงจะหัวเราะเยาะพวกเราแน่ๆพอกาบิลได้พูดจบลามาลิกก็พูดว่าถูกต้องก็เพราะว่าฉันเชื่อในตัวริมุรุตลอดมาและฉันก็เลยไม่รู้สึกกังวลเลยและทันใดนั้นคู่มาลาก็ได้พูดว่าใช่สำหรับท่านริมุรุจะพ่ายแพ้นั้นมันก็เป็นไปไม่ได้หลังจากที่พูดเช่นนั้นเธอก็ได้กลับไปยังห้องของเธอทันทีเบนิมารุก็เห็นด้วยเมื่อเห็นสถานการณ์แน่นอนว่าทุกคนเองก็พึ่งพาจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ริมุรุมากเกินไป ถ้าเขานึกย้อนกลับไปมันก็จะเป็นแบบนั้นตั้งแต่สมัยก่อนที่พบกันครั้งแรกกับเซคิออนเบนิมารุก็ล้มเหลวในฐานะมือขวาของริมุรุและเบนิมารุก็พูดว่าขอโทษนะเซคิออน เป็นอย่างที่เจ้าพูดอย่างแน่นอนเราก็ยังคงสู้ได้แม้ว่าท่านริมุรุจะไม่อยู่ที่นี่มากกว่านั้นฉันก็คิดว่าเราก็ควรจะยึดครองโลกนี้อย่างรวดเร็วและมอบมันให้กับท่านริมุรุเมื่อท่านกลับมาแน่นอนว่าเราก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาที่จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าไม่มีท่านริมุรุเอาละเราก็ควรจะยุติสงครามนี้โดยเร็วและมอบโลกนี้ให้กับท่านริมุรุ เบนิมารุก็ได้ประกาศเช่นนั้นทั้งที่ยังคงยอมจำนนและในตอนนั้นโซเอก็ได้พูดว่า ความเศร้าสลดสำหรับฉันและคนอื่นๆได้สูญเสียความสงบในฐานะผู้ควบคุมเงาฉันก็ยังมีหนทางอีกยาวไกลต้องขอบคุณเซคิออนต้องขอบคุณเจ้าข้าได้ความสงบของข้ากลับคืนมาแล้วโซเอเองก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยพร้อมกับแสดงความขอบคุณต่อเซคิออนและเซคิออนก็ได้พูดว่าไม่ต้องกังวลกับมันข้าจะกลับไปสู่ตำแหน่งของข้าท่านเบนิมารุทิ้งเขาวงกตไว้ให้กับข้าได้เลยแล้วไปโจมตีอย่างสบายใจข้าสาบานว่าข้าจะปกป้องท่านลามาลิสและผู้คน ที่ลี้ภัยอยู่ในเขาวงกตอย่างแน่นอนจนถึงที่สุด เบนิมารุเองก็ได้พยักหน้าให้กับคำพูดของเซคิออนใช่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเซคิออนเขาเป็น guardian ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นคือเซคิออนสำหรับการป้องกันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวผู้บริหารของเทมพีก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวการขจัดความหวั่นวิตกกังวลจากเมื่อก่อนการแสดงออกของพวกเขามันก็เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่นของพวกเขามันก็ได้ฉายแววเมื่อพวกเขาต้องการที่ความแข็งแกร่งของพวกเขาและได้รับการยอมรับจากเจ้านายของพวกเขาด้วยจอมมารริมารุตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงช่วงเวลาที่พวกเขาจะต้องหนีจากการคุ้มครองของริมารุจอมมารผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ก็สำหรับตอนที่200ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า